สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ อะไรวะจำไม่ได้วะ ใช่ Skydie นะอันนี้ เรามา เล่นคลายเครียดกันนะ วันนี้เหมือนกับว่า จะไม่แคสนะ จะมาคลายเครียดกันเฉยๆนะ โดยที่ วันที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณ3หรือ4สัปดาห์ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้แคสไปนานเหมือนกันนะ เพราะว่าติดภารกิจที่โรงเรียนนะ ขอโทษนะ วันนี้ก็ ต้อง มาเล่นคลายเครียดกันนะ มอเกม กับเกม Goat Simulator นะ เรามาเริ่มกันเลยครับ จะเอาเมืองอะไรดีครับ เราจะนับ1ถึง17นะฮะ วันเกิดกูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เมืองแรกก็ได้เว้ย ในใจอยู่นะผมอยากแค่เมือง2มากกว่าครับ เพราะว่าเมืองแรกผมก็เคลียร์ไปครบหมดแล้วครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยรู้สึกสนุกกับมันเท่าไหร่ ทุกคนครับ ผมคิดว่าทุกคนก็เคยวิ่ง ลู่วิ่งกันแล้วนะฮะ คือเครื่องที่ออกกำลังกายโดยไม่ต้องไปวิ่งนอกบ้าน สามารถวิ่งในบ้านได้ และผมก็อยากออกกำลังกายอย่างนั้นมานานแล้ว นะครับ เริ่มกันเลยครับ อ้าวไม่ขึ้นละมึง แพะวัก นี่ เสียงกระโดดนี่เหมือนสปริงเลยนะ ติดติดติด สวัสดีเพื่อน ด้านบนนั้นมีรูด้วย ลองเข้าดูดีกว่า จึ๊บ นะครับ เข้าไปดี นะฮะ ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ปราสาทเยอะสักแห่งก็ไม่รู้เหมือนกัน จะเกิดเราเดินไปจะเป็นยังไงวะ กูผมนับใช่ไหม ไม่เดินตรง <laughs> หลายตัวเลย นี่เลียตูดด้วย เชื่อ เชื่อเชื่อ เถื่อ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  นะครับเราตอนนี้เราเหลือผู้รอดชีวิต อยู่หนึ่งคนนะฮะ เขาโค้งตัวอยู่ครับ เลียตูดแม่งเลยครับ บัลลังก์ ของกระดูก ลองขึ้นไปแล้วตอนนี้ เฮือเฮือ แพะโดนเผาครับตอนนี้นะ เฮ้ย นี่เราได้หน้ากากยี่อะไรมาวะ ควีน นี่ไม่ใช่ควีนดิ หน้ากากแม่งเหมือนหมูเลยนะ ไป เฮ้ยมีคำว่า power เว้ย ไหนแพะเพื่อนผมอยู่ไหน เอาเพื่อนผมมา ช่างเถอะนะฮะ เรามาดูพลังวิเศษของมันกันเลย ทำยังไงได้วะ ดูเนาะ มันคืออะไร เออ สตันเลย นี่มันโฟมหรือหินวะ เปิดพลังกันเลยพวก เฮ้ยแพะแพะแพะมาจากไหนอะ แบตเตอรี่กูเหลือ20เลย เฮ้ย แพะแพะมาจากไหนวะ กดรัวๆดูนะฮะตอนนี้ โอ้โห หลุดมันเป็นสายฝนเลย อะไรสว่างสว่างนะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เฮ้อ นี่ต้องลากไปด้วย เลียหินครับเลียหิน เฮ้อดึงมันมาครับดึงมันมา เฮ้ย นี่มัน เห็ดมา ช่วยวัวคัน อย่าพวนนะไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวโดนแบนนะ แดกครับ เฮ้ยหัวโต หัวโตอ่ะกูเอาหัวโตก็พอละ ผมไม่อยากบำรุงมาก เพื่อน เอาแกะไปกิน นะครับแถบด้านบนแม่งก็มีอะไรไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็ เต้นบ้าอยู่คนเดียว เลียแม่งเลย รถไฟเอื้อเอื้อกูไม่ดูทางเลย รถไฟ เฮ้ยมันกำลังทำตามรถไฟกันนี่หว่า อ้าวหนีกูทำไม ตกใจหัวกูหรือ ไปก็ได้ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน มันคือที่ถ่ายคลิปวิดีโอวะ เลียเรามันให้เลียวะ อ้าวเลียไม่ได้ ชนแม่ง เอ้า เฮ้ย แกะตัวใหม่ พลังวิเศษมันอะไรวะ มันยิงอะไรวะ นั่นมัน บอลเหรอ ลูกกอล์ฟเหรอ น่าจะยิงลูกกอล์ฟนะผมว่า แล้วรถไฟเมื่อกี้มันคืออะไรกัน เฮ้ย นี่มันรางซ้อนกัน แสดงว่า รางหนึ่งผ่านไป รางหนึ่งไปทางที่กำลังซ่อม แล้วสับรางยังไงวะ อ๋อนี่ไงสวิตช์ยิง อ้าวไม่หันล่ะ กูเลีย เลีย เลียไม่ไป ชน ชนไป เฮ้ยสับรางแล้ว เราต้องรีบไปบอกเพื่อนเราก่อนนะ พวกรีบหนีเร็ว เพื่อนรีบหนีเร็ว เราจะช่วยนายเองเพื่อน เพื่อนมึงไม่ทันแล้ว เพื่อนมึงอย่า เฮ้ยพวกกูรอดชีวิต โอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมฮะ กระจุยเลย สะดุดหัวมดล้มนะเมื่อกี้ จากที่ผมสังเกตมา ผมมาหาของอะไรแถวนี้ดีกว่า อ้าวมักเฉยเลย ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว เฮ้ยนี่มัน สระน้ำ ต้องขึ้นไปด้านบนสุดก่อนนะครับ มันมาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะ ไปกันเลยเพื่อน เอ้าเฮ้ย ไม่ยืนเหรอพี่ ถึง สะดุดหัวมดตาย เจ็บ ยิงแม่งให้หมด เดิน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  นะครับทางนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะฮะ โอ้ทางนี้ ผมว่าน่าสนุกนะ ไปกันเลย โอ้ผมขึ้นแบบนี้หัวแตก เฮ้ย ทะลุเลยเนี่ย ผมนี่ทิ่มมากับสปาร์ตันเลย มันเหมือนกับ สปาร์ตันกันเลยทีเดียวนะ โอ้เอื้อกูไม่น่าเลย ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะตรงนี้ ต้องหาวิธีขึ้นไปก่อนนะ ไปกันเลยเพื่อน เสียงสปริงเลยนะฮะตอนนี้ ฮึบไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะ จำสำนวนนี้ไว้นะ เวลาคิดอะไรไม่ออกเอาอันนี้ขึ้นเป็นหลักเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยกูไม่น่าหยิบเลย กูจะมาตรงนั้นไม่ไปไกลเฮ้ย นั่นมัน เมื่อกี้คุณเห็นอะไรมา ลานอะไรสีแดงๆวะ เก้าอี้ติดบั๊ก เฮ้ยเก้าอี้ยืนสองขาได้เอา เฮ้ยเตาเผา นาย เราหิวจริงๆเลยนะนาย แกล้งแม่งเลยเฮ้ย มึงโดนหูเผาเลยเหรอวะ แกล้งเพื่อนมันหน่อยฮะ รู้วิธีแกล้งฮะตอนนี้ เอาไฟไปซะ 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 ไฟไปซะ เอาไฟไปซะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปสำรวจก่อนนะฮะว่ามันคืออะไร ก้อนหินยักษ์ เลียแม่งเลย เอา กูเลียแล้วเสือกหล่นอีก ไม่เลียก็ได้เว้ย นี่ยิงแม่งเลย อุ้ยเพื่อน เราขอโทษ ร้องไห้เหรอ ฉันขอโทษจริงๆเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่มัน มันเหมือนกับ ซาตานนะฮะ สตาร์เหรอ อันนี้อะไรวะ ซากแพะ Holy shit เลข5เนี่ย5แสดง มันต้องเอาอะไรมา5วะ สตาร์ก็ต้องเกี่ยวกับการบูชาใช่ไหม เอาสิ่งของหรือคนวะ ผมว่าน่าจะเป็น คนนะ มานี่เลย นะครับ เฮ้ยถังระเบิด อ้าว ทำเพื่อใคร ตอนนี้นะฮะเกิดการร้องเพลงกันทีเดียวนะ ผมกลัวติดลิขสิทธิ์มากๆเลยตอนนี้ ผมติดมา 2-3 รายการแล้วครับ ผมไม่น่าเลย <gasps> แบตเตอรี่เหลือ10ผมคิดว่า ผมต้องควรจบ part นี้ไว้ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวถ้าผมทำสตาร์ได้ ผมก็ต้องขอปิดคลิปแล้วนะฮะ เนื้อที่เก็บข้อมูลเกือบเต็มแล้ว ผมขอจบ รายการเพียงเท่านี้นะ เมมกูเต็ม ขอโทษด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามภาค2ของผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ